ไปสิบ่คักสิบ่เทื่อแรกเด้นี่
อ้าวเบิ่ง เบิ่งเบิ่งเฮาสิเตรียมสถานที่เก็บแมงจีซอน โอ้หมองตั้งลำโพงเฮา
แต่เก้านะบ่ แต่เก้านั้น มีแต่หมอแบต หัวนี่แหละบ่ได้มีสปอตไลท์ซำได้ แต่เก้านะ
อันนี้ อันนี้
เครื่องเสียง
ห่านหมอลำกับเครื่องเสียงเปิดให้แมงกะซอนฟัง ครับเปิดปุ๊บมันก็สิมากันแบบบ่ได้นัดหมายนะแบบ คือจังเอาบุญบ้านนี่ล่ะ เฮาก็สิเอา ลักไฟมาใส่ตรงนี้ครับใส่ตรงนี้ ลักลักขึ้นไปใส่ไฟแมงดาหรือไฟสปอตไลท์เฮาเก็บเอา
วิธีเอาแมงจีซอนเนาะครับเนาะของคนบ้านๆ
ขุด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  เตรียมหลุมครับเตรียมหลุมเฮาสิขึ้นเสาไฟ
ตั้งห่านหมอลำครับผม ตั้งห่านหมอลำให้แมงจีซอน
ของขึ้นหัว
ฮะ
แต่ช่วงมาครั้งนั้นนี่นั่นน่ะทำหมอแบบฮะนั่นอัน
อู้ตั้งห่านเรียบร้อยแล้วครับหมอลำ อุปกรณ์เสริม อัน แบตเตอรี่ ต่อสปอตไลท์เปิดหมดแล้ว ห่านหมอลำ กลางทุ่งนา โอ้ลำโพงยี่ห้อหยังวะ
บ่ได้ดังปานใดเด้
โอ้ยแม่เฮาสิเปิดให้มันฟังมันก็สิพากันลังมาฟังหมอลำได้พี่น้องมันสินั่งลงแถวๆนี่ล่ะเฮาก็สิเก็บเอาเก็บเอาเลย ทูดแล้วบัดนี้
ตอนแมงจีซอนนี่ก็
เฮาสิยาวแล้ว
เอาเสียงแมงจีซอนบ่
เสียงมันก็ซ้อนเด้อบ่แม่นเสียงเขียดตะแอกได้
ต้องอันนั้นเด้หาอันหนึ่งได้เยืองไว้นั่น มันสิลงมันแถวนี้แหละ บ่ซั่นแล้วมันก็ มันสิลง
ให้มันตามไฟมาบ่
เออ
เอามาให้เอาลักมาเสียบใส่นี่ก็ได้นี่ซุมไก่นี่สนะจังหอยลง มันมีหม้องเสียบอยู่นี่
ทุบเสียงเลยได้นะ
เอาเทสเบิ่งเทสเบิ่งมันสิมาอยู่เอาสุดเสียงเลย เบิ่งดูมันสิมีบ่ อ่านเอาแล้วหมอลำเฮา
ทุบเสียงเลย
กำลังเปิดวง กำลังโซ่วง
ให้ดังให้ดี
จะได้ขึ้นเรื่องเสียงอยู่
สุดแล้วตัวน่ะ ได้ดังอยู่เลย
เออเดี๋ยวมันก็มาดอก
โทรศัพท์ก็เร่งให้สุด หาเบิ่งประมาณสิบห้านาที
เอาเฮาสิเปิดทีมไว้สิเด้อครับเดี๋ยวจังหน่อยเฮาสิมาเบิ่ง ว่ามันสิมีบ่มื้อนี้ คือเงียบแท้สิบนาทียี่สิบนาทีเลยนี่ นี่ฮะก็มา สี่โตนึง บ่แม่นมันสิฟ้าวอีกแล้วบ่นี่ <laughs> บ่แม่นสิฟ้าวอีกคือมือเอาจักจั่นแล้วบ่นี่โอ้ยมาแล้วคนบ่มานนี่ หากันเลยมาสี่ตัวหนึ่งนี่เดี๋ยวมันบินมาเลยนะ
มาอย่างนั้นนะ มาแต่ห่วยสิละ
เริ่มมาแต่ห่วยหัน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 เข้าห่วยหันเข้าห่วยซะนะ
ฮะ
มันไกลหันไปทางห่วย เริ่มมาแล้วนี่
มันลงใช้ของยาเนี่ย
บินมาเมื่อกี้มาแต่ทางห่วยกูเลย ทยอยมาทีละหน่อยเลยแสดงว่าไกลแห้ง เออบ่มานครับมื้อนี้ว้าว ผิดคาดเก็บเก็บเก็บมื้อนี้ยกเลิกเก็บ เอาไว้หาจุดใหม่มือใหม่ครับ เอาติดตามใหม่ อี พี หน้าเด้อครับเด้อ อี พี นี้ก็ผิดพลาดไปแล้ว พลาดอย่างไง บ่คือครับมาน้ำข้นบ่มานนะหน้าตาก็บ่ดี เอาอย่าลืมกดซับตะไคร้แห้งๆให้ผมด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ